สวัสดีครับ ผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชา รับซื้อวัตถุโบราณเหล้าเก่าปั้นน้ำชาเก่า เครื่องกระเบื้องลายคาม เครื่องเบญจรงค์กระเพาะปลาเก่า เครื่องเงิน เหรียญรัชกาลที่ 5 แบงก์เก่า เครื่องราชเหรียญที่ระลึก พระทองคำทั้งเก่าและใหม่ทุกยุคทุกสมัย Facebook พจน์ท่าพระจันทร์ add ไลน์ ID LINE @POJ789 เบอร์โทร 062-662-8919 ครับผมประจำแน่นอนเลยนะครับ คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธออฟฟิศปิดวันเสาร์1วันนะครับผม ท่านใดที่สนใจสามารถเดินทางเข้ามาด้วยตัวเอง ที่อาคารสยามแอนติก ปากซอยลาดพร้าว 120 ติดกับศูนย์วอลโว่นะครับ สามารถจอดรถได้ที่แมคโดนัลล์สาขาออมนิ เลยจากอาคารสยามแอนติกไปประมาณ 100 เมตร ได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม ท่านใดที่สะดวกเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์นะครับ สัปดาห์นี้ยังเขาเรียกว่ายังคร่ำหวอดอยู่กับพระเนื้อชินนะมาวันนี้เอาความหลากหลายเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กับ พระเนื้อชินเงินนะครับ พระร่วงหลังลิ่ม พระร่วงหลังลิ่มเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพระที่ผมว่าคนเล่นเนื้อชินหลายๆคน น่าจะอาจจะเริ่มเล่นนะครับ หรือว่ากำลังจะเล่นหรือว่าเล่นกันมานานแล้ว ส่วนใหญ่จะต้องใฝ่ฝันต้องมีนะครับ แล้วก็พระส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราซื้อแบบซื้อขายเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าส่วนใหญ่พระจะหักนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยรายละเอียดของวิธีการทำรายละเอียดของพระกรุเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยคือพระกรุเนี้ย มีวิธีการทำที่เรียกว่า ไม่เหมือนกับพระเนื้อชินปกติทั่วไปนะครับ คำว่าพระร่วงหลังลิ่มเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับมีลิ่มอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดวิธีการทำเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ในการที่จะดูพระ รุ่นนี้แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยพระกรุเนี้ยเป็นพระที่ขึ้นที่กุวัดช้างล้อมนะครับ แล้วก็อายุของพระกรุเนี้ย อายุเยอะมากก็คืออายุประมาณ700 ปีนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น พระกุเนี้ยผมบอกได้เลยว่า1คืออายุเยอะนะครับ2คือ เป็นพระร่วงที่เรียกว่า สวยงามมากๆนะครับเน้นเลยนะครับคือสวยงามมากๆช่างในสมัยก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ผมให้ความสำคัญหรือว่าให้คุณค่าสูงมากเพราะว่าความตั้งใจในการแกะบล็อกพิมพ์การ ทำการคิดวิธีการทำการสร้างพระนะครับแล้วก็เนื้อหาที่นำมาสร้างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือถึงอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีความสำคัญเยอะมากๆเพราะว่าเหตุผลต่างๆที่ผมให้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาที่มาทำการแกะบล็อกความตั้งใจพิถีพิถันบรรจุไว้ในกรุนะครับสิ่งสำคัญเลยอายุเนี่ย เนิ่นนานมากนะครับพระกุเนี้ย เลย เดี๋ยวเรียกว่า หาสมบูรณ์ได้น้อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเองมีโอกาสได้เช่าซื้อจาก ลูกค้าที่สะสมมาเป็นระยะเวลา 30-40 ปีก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจริงๆนะครับเพราะว่าผมเองได้มีโอกาสได้เช่าผมเองก็สามารถที่จะมีพระนำมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆให้กับสมาชิกได้ดูกันนะครับบางท่านเนี่ยนำมาให้ผมเช่าส่วนหนึ่ง ได้นำมาทำประโยชน์แบบนี้ก็รู้สึกดีมากขึ้นนะครับ อีก3องค์นี้ก็เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ย มีโอกาสได้เช่าก็มีโอกาสที่จะนำพระส่วนหนึ่งมาไลฟ์ให้ดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกันครั้งนี้เป็นครั้งที่138แล้วนะครับผมเองก็พยายามจะ เขาเรียกว่าอะไรทำคลิปให้หลากหลายมากขึ้นเวลาท่านไหนที่ชอบพระเนื้อชินก็โอเคแต่ท่านไหนอาจจะชอบเหรียญหรือชอบเนื้อผงสิ่งที่สำคัญคืออยากให้เพิ่มความหลากหลายเข้าไปในกลุ่มของพระเครื่องหรือว่าพระบูชาของประเทศไทยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันพระร่วงหลังลิ่มนะครับ700 ปีว้ายนานมาก นะครับเก่าแก่มากนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เช่ามา3องค์เลยนะครับ3องค์นี้เนี่ย สภาพความสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนพระบางองค์เนี่ยถูกเลี่ยมไว้แบบนี้นะครับเลี่ยมเนี่ยขั้นต่ำก็ต้องมีผมว่า60 ปีขั้นต่ำนะครับแบบนี้นะครับ 5-60 ปีมีแน่นอนเพราะฉะนั้น พระเนี่ย เป็นไงครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมขนาดเลี่ยมแบบนี้คอยังมีรอยปริๆอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีนะครับ นะพระเนี่ยทุกองค์นะครับผมเน้นย้ำในเรื่องของการดูพิมพ์ นะครับถ้าเมื่อไหร่เราดูแล้วเราไม่สนใจเรื่องพิมพ์ คุณจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับต้องตั้งใจดูพิมพ์ให้ดีนะครับเพราะเมื่อไหร่เราดูพิมพ์แล้วเข้าใจเนี่ยมันจะตอบโจทย์ความเข้าใจเราได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระร่วงนั่ง สิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่ผมดูเลยผมบอกได้เลยว่านะครับ เอาเดี๋ยวเอาองค์ที่ ไม่ได้เลี่ยมดีกว่านะครับเอาองค์นี้ดีกว่า เห็นไหมครับพระเนี่ยทำไมผมบอกว่า คนแกะบล็อกพิมพ์เนี่ยหรือว่าช่างที่แกะเนี่ยผมบอกให้ความสำคัญมากเพราะกู่นี้เป็นกู่ที่ใหญ่ นะครับสิ่งที่สำคัญนี่ ทำไมถึงเรียกว่าหลังลิ่มเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ย เป็นคล้ายๆลิ่มแซะเข้าไป นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า เจ้าล่องตรงนี้แหละเป็นเอกลักษณ์ของการดูพระรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแยกเก๊แท้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ก่อน คำว่าหลังลิ่มคือตรงนี้แหละนะครับเพราะทุกองค์ส่วนใหญ่นะครับถามว่าหลังตันมีไหมมีนะครับไม่เป็นลิ่มก็มีก็คือไม่ได้กดนะครับพิมพ์ข้างหน้าเป็น เหมือนกันแต่ว่าข้างหลังเรียบๆไปเลยก็มีนะครับ ก็เป็นหลังตันนะครับอันนี้คือหลังลิ่มก็คือเหมือนกับไม่ได้กดหรือว่าใช้วัสดุส่วนอื่นหรือว่าอย่างอื่นกดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในวิธีการดูวิธีการทำนะครับอ่ะดู นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือหลังลิ่ม นะ มาแล้ว นะครับ พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ สะดุ้งมารเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูนะครับ แน่นอนแขนนะครับลำตัว หลวงพ่อเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับการแกะบล็อกพิมพ์เนี่ย แกะให้พระเนี่ย ผมว่าสง่างามมากเพราะว่าเห็นไหมครับชั้นของกล้ามนะครับมัดมัดเลยเห็นไหมครับ เป็นริ้วเป็นร่องเป็นหน้าอกนะครับเป็นพระที่เราดูแล้วแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะครับเห็นไหมครับลำตัว แขนนะครับ เห็นไหมครับ ผมใช้คำว่าสง่างามก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับ ขาแขนเรียวไม่อ้วนไม่ล่ำแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเพียวแล้วก็บึกบึน ชั้นของกล้ามบริเวณท้องเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นร่องเป็นกล้ามเป็นมัดๆเลยเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกครั้งที่ผมดูผมสังเกตตรงนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับเราดูแล้วโอ้โหลึกคมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูไม่ว่าพระจะสึกเนี่ยเห็นไหมครับพระเริ่มสึกแล้วชั้นของมัดกล้ามเนี่ยชั้นของ บริเวณหน้าอกบริเวณท้องเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เป็น เห็นไหมครับ ก็ยังดูได้เห็นชัดเลยว่ามิติของบล็อกพิมพ์เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับนะมาเดี๋ยวดู นะครับ จากนั้นดูอะไร ส่วนใหญ่ที่ผมดูเลยผมบอกได้เลยนะครับว่า นะครับผมจะดูตามร่องมือ นะครับพระเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมบอกได้ ว่าพระเนี่ย บริเวณแขนเนี่ยคมมากเห็นไหมครับ เพราะบล็อกที่เขากดเนี่ยเอกลักษณ์ของพิมพ์บล็อกนี้เลยเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าข้างหลังที่เป็นลิ่มที่กดเข้ามาเนี่ยมันทำให้พระเนี่ย เกิดความเขาเรียกเนื้อหาเนี่ยเกิด เขาเรียก ทำให้เกิดความคมมากขึ้นนะครับมาเดี๋ยวจะบอกในวิธีการทำนะเดี๋ยวตอนนี้ดูพิมพ์ก่อนเห็นไหมครับมือ นะครับดูแขนนะครับเห็นไหมคมวิ่งขึ้นไปเลย นะครับ หูเสียนนะครับองค์ไหนที่สวยๆเส้นคอชัดเลยนะครับแต่เวลาที่เห็นไหมครับผ่านการใช้มา ถามว่ายังคมยังตึงยังสวยอยู่ไหมใช่นะครับฐานเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเส้นตรงและคมเลย ตึงมากเห็นไหมครับพยายามดูอีกจุดหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ด้านขวาง ทุกครั้งที่ดูพระเนื้อชินนะครับบล็อกพิมพ์เนี่ยเขาแกะได้สง่างามเพราะว่าความลึกเห็นไหมครับความลึกนะครับเนี่ยความลึก เป็นสันเลยขึ้นมาเห็นไหมครับพระส่วนใหญ่ที่ผมเจอบาง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่บางเนี่ยพระมีโอกาสที่จะคอหักได้มากขึ้นนะครับ ถ้าผ่านการใช้เยอะๆ โปรดระวัง พระคอหัก นำมาซ่อมนะครับพระเนี่ยส่วนใหญ่มักจะคอหักนะครับเพราะว่าพระเนี่ยคุณสมบัติของพระเขาบางมากนะครับบางจริงๆนะครับเห็นไหมครับ บางมาก เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ตกหรือเวลาที่ห้อยหรือเวลาที่กระทบอะไรก็แล้วแต่สามารถงอและหักค่อนข้างง่ายนะครับพระเนี่ยถ้าองค์สวยๆนะครับถ้าสวยเป็นพระราคาหลักแสนนะครับแบบนี้สภาพแบบนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้ช้ำหน่อยนะครับหรือว่าสภาพเกตกระเทาะบิ่นไประเบิดไปอย่างนี้ผมยังเช่าราคาหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยสิ่งที่สำคัญพระเนี่ยมีเก๊หรือว่ามีเลียนแบบมานานหลายสิบปีละค่านิยมของพระร่วงหลังลิ่มเนี่ยมีมานานมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยเก๊เก่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากสิ่งที่สำคัญคืออะไร คือความคมของพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่โหมดวิธีการทำนะครับ พระเนี่ยเวลาที่เขาเนี่ย แกะบล็อกพิมพ์ได้โอเคแล้ว พระเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับเวลาที่เราดู เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยคือลิ่มที่กดด้านหลัง บางครั้งเนี่ย เราจะสังเกตเลยว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาเหมือนกับแบบเขียนว่าเป็นประกับ กดเข้าไปเหมือนกับบล็อกพิมพ์ที่หนีบกดเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าวิธีการกดของพระร่วงหลังลิ่มเนี่ยกดจนที่เรียกว่าแบนเรียบตึงบางเลยนะครับพระเนี่ยตึงปึ้งเลยอย่างกับพระปั๊มเลยเพราะว่าเขามีเจ้าลิ่มเนี่ยมากดข้างหลังกดแบบให้แน่นเลยบีบบังคับนะครับไม่ใช่กดเฉพาะล่องตรงนี้นะผมบอกให้คือกดล่องตรงนี้ด้วยแล้วก็กดบริเวณโดยรอบด้วยคือตึงทั้งด้านหน้า และด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังด้วยเพราะอะไรเราสังเกตเลยเห็นไหมครับ ไอ้เจ้าประกับตัวนี้ที่เขาบอกการกดลงมาเนี่ยดูให้ดีนะครับดูให้ดี เห็นไหมครับว่า หนีบ จนเนื้อปริ้นออกมา แล้วก็ปริ้นออกมาตรงฐาน บางองค์เนี่ยเนื้อเยอะหน่อยปริ้นออกมาเยอะเขาก็จะตัดด้วยสิ่วนะครับบริเวณตรง ใต้ฐานขององค์พระเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเลยว่าไอ้เจ้าตัวที่กดหรือว่าหนีบลงมาตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีแรงกด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเนื้อปริ้นออกมานะครับตามขอบเห็นไหมครับตามใต้ฐาน คมเพราะว่านะครับการกดด้านหลังให้แน่น นะครับเห็นไหมครับแน่นจริงๆเนื้อปริ้นออกมานะครับแล้วเราสังเกตอะไรนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ โครงสร้างที่เขากดเห็นไหมครับมันมีรอยปริ้นมันมีรอยปริ้นออกมานะครับองค์นี้ปริ้นน้อยเพราะเนื้อน้อยเพราะฉะนั้นพระจะต้องบางกว่าเดิมอีกบางแค่ไหนเห็นไหมครับบางลงกว่าเดิมอีก เพราะว่าเนื้อเขาน้อยเห็นไหมครับแต่บล็อกพิมพ์เนี่ยมันสุดแค่ไหนคือสุดแค่นั้นเห็นไหมครับ สุดแค่นี้ เท่ากันเลย บล็อกพิมพ์จากตัวเดียวกันแน่นอนเห็นไหมครับ การกดเห็นไหมครับครีบที่ปิ้นออกมาเราจะต้องสังเกตให้ดีเลยว่าครีบที่ปิ้นออกมาเนี่ยเห็นไหมครับคุณสมบัติใกล้เคียงกันเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ รายละเอียดเป๊ะจริงๆนะครับเหมือนพระปั๊มเลยแต่จริงๆแล้วเป็นการกดพิมพ์คือวิธีการทำที่สมบูรณ์แบบนะครับเห็นไหมครับมีครีบปิ้นออกมา เห็นไหมครับเป๊ะเลย นะครับ จากนั้นไอ้เจ้าการกดเนี่ย นะครับ วัสดุที่นำมากดเนี่ย นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นวัสดุที่ ค่อนข้างที่จะผมให้ความสำคัญจริงๆนะครับคืออะไร วิธีการดูจากวัสดุที่นำมากด นะครับ เห็นไหมครับว่า เสี้ยนเนี่ย ที่อยู่ตามร่องอยู่ตามพื้นด้านหลัง นะครับเสี้ยนพวกนี้ต้องมีความคมมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เสี้ยนเนี่ย มีความคมมากถ้าพระไม่ได้ผ่านการใช้เส้นจะเป็นเส้นวิ่งคมๆเลยนะครับเส้นพวกนี้จะวิ่งและคมมากนะครับอันนี้เห็นไหม เนี่ยครับมีเส้นเสี้ยนวิ่ง เห็นไหมครับเส้น เนี่ยวิ่งเต็มเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดู เจ้าลอนแบบนี้ มันเป็นลอนที่สำคัญเวลาที่เราดูพลิกเห็นไหมครับดูลอนนี้นะ เพราะเจ้าตัวกดเนี่ยมีผมมั่นใจว่ามีไม่กี่ตัวอาจจะมีตัวหนึ่ง2ตัว3ตัว กดพังแล้วก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับ พระเนี่ยเราต้องสังเกตอะไรสังเกตให้ดีนะครับเจ้าลอนของลิ่มเนี่ยตัวกดเห็นไหมครับมันมีเหมือนกัน เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็มี เวลาที่เราดูเนี่ยเสี้ยนเห็นไหมครับ เสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับมันเป็นเสี้ยนเดียวกันเลย มันเหมือนบล็อกแตกจากพิมพ์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยผมมีความมั่นใจมากว่า ความคมของสิ่งพวกนี้เราจะต้องจำให้ได้ นะครับเราจะต้องจำให้ได้ เห็นไหมครับเส้นเนี่ยมันเป๊ะเลยตำแหน่งก็เป๊ะเห็นไหมครับลอนเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวกดเนี่ยเป็นตัวเดียวกันแน่นอนเห็นไหมครับ ดูนะครับ องค์ไหนที่คมผ่านการใช้น้อยกว่าเห็นไหมครับเส้นวิ่งคมมากเส้นวิ่งคมคม นะครับ ของเก๊เวลาที่เขาถอดเนี่ยเขาก็ต้องถอดทั้งองค์นึกออกไหมครับเวลาที่ถอดเสี้ยนมันก็จะไม่คมแล้วเพราะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้เราจะต้องจำให้แม่นนะครับคือพระเนี่ยหนึ่งคืออะไร พิมพ์ถูกต้อง สองคืออะไรวิธีการทำวิธีการทำคือ นะครับเท กดอัดแน่นนะครับกดอัดดูอะไรดูเสี้ยนนะครับความคมต่างๆวิธีการทำถูกต้องจากนั้นดูอะไร จุดที่สำคัญต่อไปคือดูเนื้อหาที่สำคัญ เนื้อหาที่สำคัญเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ เบรกก่อน เพราะว่า ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็นความรู้เป็นประโยชน์ อ่ะมา Subscribe ด้วยก็ดีนะครับสิ่งที่สำคัญต่อไปคืออะไรเนื้อหาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญพระเวลาที่ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้ อาจจะกดแล้วเห็นไหมครับแน่นตาติดไม่ค่อยดีความคมนะครับ เนื้อหาเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือเราจะสังเกตว่าพระที่ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้คือพระที่มีผิวยังอยู่พระเนี่ยเวลาที่ไม่ผ่านการใช้เลยแล้วสวยมากๆคือผิวประหลอดยังอยู่ตามซอกหรือทั้งองค์เลยก็แล้วแต่เห็นไหมครับสิ่งที่สำคัญ นะฮะ เนื้อหาเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้มีคราบกุอันนี้ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมา เดี๋ยวผมจะคุยไปเป็นชั้นๆเนื้อหาเวลาที่เราดูพระไม่ผ่านการใช้จะไม่ค่อยระเบิดหรือถ้ามีความชื้นจะระเบิดเป็นก้อนๆขึ้นมา แต่ถ้าพระใช้ช้ำแล้วการระเบิดหรือว่าการถูการเสียดสีขึ้นมาอันนั้นจะเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะระเบิดเป็นก้อนๆขึ้นมาเลย เห็นไหมครับนี่คือการระเบิดแบบธรรมชาติ นะครับคือพระอยู่ในกรุอาจจะมีความชื้นนะครับนะ เห็นไหมครับผิว เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาพระที่ใช้ช้ำๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขยายให้ดูแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่งงกัน เห็นไหมครับพระเนี่ยเวลาที่เขาระเบิดเนี่ย เห็นไหมครับจะระเบิดเป็นขุยขึ้นมา เห็นไหมครับเป็นชิ้นเงินขุยๆขึ้นมา เห็นไหมครับ คราบก็สำคัญนะคราบกรุเนี่ยสำคัญเพราะว่าเป็นดินเป็นปูนเป็นผงที่อยู่ในกรุเห็นไหมครับเวลาที่ระเบิดเขาจะระเบิดแบบนี้ เป็นก้อนๆขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลย เห็นไหมครับปะทุขึ้นมาจากในเนื้อ นะครับผิวเนี่ยเห็นไหมครับ สำคัญมากๆนะ เห็นไหมครับนี่คือคราบที่อยู่ในกรุ ที่เขาไม่ได้ขัดออก เห็นไหมครับ พระเนี่ยถ้าเกิดส่วนใหญ่ ถ้าผ่านการใช้บ้างนะครับผิวก็จะเป็นแบบนี้คือผิวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะเป็นออกค่อนข้างดำแต่ถ้าเกิดเวลาที่ใช้ไปแล้วเราจะสังเกตเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นคำว่าชินเงินเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเวลาที่เขา ผิวเขาเปิดเนี่ยด้านในเนี่ยจะขาวแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับเนื้อในเนี่ยเป็นจ้ำตะกั่ว เห็นไหมครับ เป็นจ้ำๆเลยนี่คือพระที่แก่ตะกั่วเห็นไหมครับลักษณะจ้ำลักษณะของเนื้อแบบนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เป็นไขที่ขึ้นจากในเนื้อเวลาที่ตะกั่วเนี่ยเนื้อตะกั่วเวลาที่เป็นสนิมเนี่ยเขาจะมีไขขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นไขขาวๆขึ้นมาจากในเนื้ออันนี้คือสนิมของตะกั่ว นะครับ เขาเรียกว่าไขความชื้นบ้างความมันบ้างนะครับ นะพวกนี้ผมบอกให้เนื้อหาพวกนี้ทำให้เราดูเนี่ยเก๊ไม่เหมือน นะครับเก๊เนี่ยไม่เหมือนแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเป็นไขจ้ำจ้ำจ้ำขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าพระองค์ไหนแก่ตะกั่วไปเลยทีเดียวเนื้อจะออกลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหนึกแน่นดำละเอียด นะครับ เป็นลักษณะแบบชินราชใบเสมาก็ได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ชัดเจนมากนะครับอ่ะผมให้เปลี่ยนองค์มาดูนะครับ องค์นี้เนื้อแก่ชินขึ้นมานิดนึง แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรเวลาที่พระใช้ช้ำเนี่ย นะครับเห็นไหมครับว่าผิวเขาเปิด เจ้าเม็ดชินเงินเนี่ย นะครับ มันจะเป็น เงินเกล็ดขาวๆขึ้นมานะครับระเบิดปะทุขึ้นมาปะทุขึ้นมานะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับในลักษณะของชิน นะครับประเภทนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าแบบนี้แท้เลยนะครับแท้แบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ จะดูเป็น เห็นไหมครับเนื้อแบบนี้ ดูบ่อยๆจะได้เข้าใจเห็นไหมครับปะทุขึ้นมาปะทุขึ้นมาอันนี้คือการปะทุแบบธรรมชาติ นะครับเห็นไหมครับมีคราบกรุด้วย อยู่ในกรุนะครับส่วนที่ใช้ผิวสัมผัสนะครับก็จะมีเม็ดเห็นไหมครับปะทุปะทุปะทุขึ้นมาไขก็มีนะครับเพราะว่าบางจุดก็ยังเป็นไขอยู่บางจุดปอกมากๆผิวก็ปะทุระเบิดขึ้นมาเกิดจากความชื้นเกิดจาก คราบเหงื่อใครเกิดจากปฏิกิริยาของธรรมชาติเห็นไหมครับ เม็ดเม็ดเม็ด ชัดเจนมากแบบนี้คือแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับต้องหมั่นดูนะครับหมั่นดูเยอะๆจะได้ทำความเข้าใจเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยบางอันก็เป็นไขมั่งขาวๆบางอันก็เป็นปะทุขึ้นมาเป็นเงิน นะครับเป็นเกล็ดเงินขึ้นมานะครับสิ่งสำคัญทุกจุดเลยนะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนดีเนาะ ธรรมชาติคือคราบด้วยนะครับถ้ามีคราบเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะง่ายขึ้นด้วยเห็นไหมครับมีคราบ นะ ธรรมชาติเนี่ย ทำให้เราดูแล้วเราทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ต้องไม่ข้ามจุดใดจุดหนึ่งออกเลยนะครับต้องไม่ข้ามเด็ดขาดนะครับ พิมพ์ต้องเป๊ะนะครับวิธีการทำต้องเป๊ะนะครับเนื้อหาต้องเป๊ะธรรมชาติต้องดี นะครับ4อย่างหลักนะครับคือจุดที่สำคัญเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือพระร่วงหลังลิ่ม นะครับจังหวัดสุโขทัย นะครับ นะผมเองก็เป็นคนที่ชอบพระเนื้อชินนะครับเป็นคนที่ชอบ พูดง่ายๆเลยว่า เขาเรียก ประวัติศาสตร์นะครับ นะ เห็นไหมครับกล้ามท้องเป็นมัดๆเลย นะ เห็นแล้วก็สวยงามนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่า เรื่องราคาอย่างเดียวมันเป็นเรื่องความผูกพันความชอบแล้วก็ เขาเรียกว่าการถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นนะครับส่วนตัวผมเองเรื่องพระเนื้อชิน ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ลุงสมพงษ์นะครับคุณลุงสมพงษ์เนี่ยตอนนี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับก็เป็นคนที่ ใช้คำว่าถ้าเป็นพระเนื้อชินลุงสมพงษ์สอนผมมากที่สุดนะครับก็กราบขอบพระคุณลุงสมพงษ์นะครับก็ ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่บนสวงสวรรค์ไปนะครับก็ต้อง ขอบพระคุณคุณลุงมากๆนะครับก็ต้อง นะครับก็ คิดถึง เวลาที่ เวลาที่ล่วงเลยมานะครับมีโอกาสที่จะ ได้ เหมือนกับเป็นคำสอนเป็นคำสั่งสอนที่ ผมใช้คำว่าเป็นอาจารย์เป็นลุงที่เราเคารพเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับก็พยายามจะถ่ายทอดความเข้าใจที่ ลุงสมพงษ์ได้บอกผมไว้ นะครับมันก็ เนิ่นนานมานานเราก็จดจำแล้วก็พยายามถ่ายทอดให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็นึกถึงขึ้นได้ก็ต้อง ขอบพระคุณคุณลุงกันแล้วกันนะครับก็เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพจน์ท่าพระจันทร์ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับก็ เป็นครั้งที่138แล้วนะครับก็วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากสมาชิกและลูกค้าทุกท่านที่สะดวกว่างเว้นเรียนเชิญนะครับพบกับผมได้พจน์ท่าพระจันทร์ที่อาคารสยามแอนติกปากซอยลาดพร้าว120อยู่ริมถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยตรงข้ามกับฟู้ดแลนด์ลาดพร้าวอยู่ติดกับศูนย์วอลโว่จอดรถได้ที่หน้าออฟฟิศและแมคโดนัลล์สาขาออมนิลาดพร้าว118ออฟฟิศปิดวันเสาร์1วันนะครับผมอยู่ประจำวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธวันธรรมดามีทีมงานดูแลสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถโทรหาผมได้ตรงทุกเคสนะครับลูกค้าที่เคยเช่าซื้อกับผมสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าและนัดเวลาโดยที่ไม่ต้องต่อคิวได้สามารถโทรตรงได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ